สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแป้งนะคะ ที่นี่ช่องกำนันแป้งอยู่กับแป้งเองนะคะ วันนี้อยู่กับครอบครัวกำนันนะคะ ก็ครอบครัวกำนันก็จะมีน้องนนท์น้องไบร์ทน้องจ๋าแล้วก็น้องบินนะคะ
โอ้แป้งทาง
วันนี้นะคะอยู่ในช่วงกำนันพาตะลุยเราจะไปกันที่ ดอยภูชี้ฟ้านะคะ เรา
แต่ตอนนี้อยู่กิวการอยู่นะครับ
ตอนนี้แค
ฮะ
อ่ยู่การ
basic นะคะ แค่อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ยังไม่ถึงดอยพี่แป้งก็นะ โคตรโคตรดอยอ่ะ
นี่ดูให้น้องๆก่อนดูทุกคนโคตรสวยอะครับ
เมา สวยอ่ะ
อันนี้แค่จุดเริ่มต้นของดอยบ้านเรานะคะ
อันนี้พื้นๆนะครับ
พื้นๆนะคะ
เดี๋ยวไปทีเด็ดที่นู่นนะ
ถ้าทีเด็ดถ้าพี่แป้งไม่ได้ถ่ายก็ถือว่าพี่แป้งอ้วกนะคะไม่ไหว
<laughs>
นี่จ้ะ
แบงค์หา อะไรอ่ะ
สวยมากเลยนะคะ การเดินทางของเรานะคะ ไปเรื่อยๆภูชี้ฟ้านะคะ ดอยที่พี่แป้งอยู่เนี่ยเป็นดอยแม่สลองใช่ไหมก็จะเป็นอาคานะคะ แต่ดอยที่เราจะไปก็จะเป็นชนเผ่าม้งนะคะ สาวม้งสวยมากน่ารักเลยนะคะ
สาวมองเล่นเฟซไหมพี่
เล่น
เออ
เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวนะคะ ไปกันเลย
เฮ้ยลืมไปนี่ว่าต้องลืมไปคุยแม่
โอ้ยบ้ายขนมึงเต็มตัวกูเลย
ตอนนี้เราก็เข้าเขตเชียงของบ้านของลุงพี่บินแล้ว มันใกล้นะทุกคนแต่ว่ามันแบบ บอกเลยว่าสุดมากอะ
มึน
หูอื้อ
มึนกับโค้ง
หูอื้อเลยอะ เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆนะคะ ว่าสภาพอากาศภูมิประเทศ เหนือตอนบนเนี่ยเป็นยังไง นี่นะคะฝั่งนู้นเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราเอง สวยมากเลยนะคะ ดู
ประเทศตุรกี
ตอนนี้เราจะกำลังจะขึ้นดอยกันนะคะเหลืออีก78 กิโล ไปกันเลย โอเคตอนนี้นะคะเราก็อยู่กลางดอยนะคะ ทุกคนเคยคิดไหมว่าการเดินทางนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมากันเยอะนะคะ ขอแค่เรารักในการที่จะเดินทางพร้อมกับคนที่อยู่ข้างๆเราเสมอนะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นภูชี้ฟ้านะคะ
แล้วนี่ ถึงแล้วนี่ พี่แล้วแม่กระป๋องนี่อยู่อะไร
ขึ้นไปภูชี้ฟ้าอีก30กิโลนะคะถึงมันจะเป็นแค่30กิโลแบบถ้าเป็นทางยาวเนี่ยมันจะใกล้มากเลยนะคะแต่นี่มันแบบโค้งค่ะมันจะยาวไกลสำหรับพี่แป้งมากเลยนะคะผู้โดยสารของเรานะคะคนข้างกาย
สบายจัดไอ้เหี้ย
ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่นี่ด้วย
สบายกันเหลือเกินแต่บายตัวมึงหนักอ่ะ บายตัวโคตรหนักอ่ะ เออนี่นอนงี้
ใครที่รักในการเดินทางนะคะแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะได้บรรยากาศมากเลยนะคะ
ท่าน VIP ลูกค้า VIP มาเลย โน่
เออนั่นแหละ
มันจะตกหรือเปล่าไป
เพื่อนร่วมทริปเพื่อนคู่ใจนะคะเราไม่ต้องเป็นอะไรมากมายนะคะน้องสาวน้องบิ๊กไบค์นะคะไปกับเราได้ทุกๆที่เลยก็ว่าได้นะคะการเดินทางของพี่แป้งกับพี่บินเราไปกันในหลายๆที่เรารักในการเดินทางนะคะ ถึงบางครั้งเราจะไปรถมอเตอร์ไซค์แต่บอกได้เลยว่า story ของเรายาวนานแน่นอนค่ะ
โอ้โห
คุณดูทางนะคะ
จะหมาสูงที่หาย แล้วกล้องไม่ค่อยสูงนะของจริงสูงจัดเลย
ไหนเราหาตั้ง
วันนี้เรามากับน้องม้ามืดในตำนาน
นี่ดูฝั่ง
เออไป
คนขับบ้างดิ
อย่าเหยียบตีนกู
โห
อันนี้ก็เป็นพี่บินขับเหรอคะ
อันนี้ชไอ้นี่ navigator พี่ navigator ส่วนตัว
ดูวิวข้างล่างก่อนอ๋อ
โอ
อย่างสวยค้รับน้องๆ
จัด
นี่นะคะก็จะเป็น ที่เห็นเป็นซุ้มๆนั่นก็จะเป็นโครงการหลวงนะคะในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยทรงมีโครงการให้กับ ชาวดอยแบบเราๆนะคะพี่แป้งก็เป็นหนึ่งในชนเผ่าเหมือนกันนะคะบอกเลยว่า ขอบคุณสำหรับโครงการขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆสำหรับพวกเราด้วยนะ
ปล่อยเลยอ่ะ
เรามากับเพื่อนรู้ใจ รักเธอรักเขาแล้วรักเราไหม
ไม่ใช่
โอ้
เยโด
ค่ะ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นชี้มาตรงนี้ใช่ไหมทุกคนจำได้เปล่า ใกล้แล้วนะคะ แต่ที่พักพี่แป้งเหลืออีก22กิโล เดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนที่ถึงที่พักเลยนะคะเพราะว่าถ้าถ่ายอย่างเงี้ยมีหวังพี่แป้งอ้วกแน่ๆเลยอะ เดี๋ยวดูบรรยากาศสิ ตอนนี้ก็เหลืออีก13กิโลนะคะจะถึงที่พักจะบอกเลยว่าเป็น13กิโลที่ยาวนานมาก
งานจัด
แต่บอกเลยว่าเป็น13กิโลที่คุ้มมากนะคะได้เจอบรรยากาศเห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คืนนี้เราก็ต้องนอนพักเอาแรงกันก่อนพรุ่งนี้เราจะมาชมบรรยากาศกัน มีคนแพ้ไป1อัตรา <laughs> คนน้ำไม่อาบ น้ำไม่อาบ มีคนแพ้ไป1อัตรา <laughs> อ่อน อ่อนใส่อ่อน มอร์นิ่งตอนเช้านะคะทุกคน ดูบรรยากาศข้างนอกสวยมากดูเป็นในห้องขนาดห้องพัดลมนะมันแบบมันหนาวมากเลยอะนี่แค่หน้าร้อนนะ
กำนันเป้งมาแล้วครับ
เมื่อคืนมีหมาตายหนึ่งตัวนะคะ เฮ้ยเมื่อคืนคิดว่าแข่งรถไงว่าแข่งรถอยู่ คิดว่าแข่งรถอยู่ไงก็เลยแบบเล่นเสียงหน่อย ใช่ เขานอนกินที่มากเลยอ่ะ ใช่เหรอ
โอ้ย นี่นะคะ คุ้มมากนะคะค่าห้อง500วิวหลักล้านจ้า คุณทำอะไรเนี่ย
เซลฟี่ครับผม
นี่ทะเลหมอกสวยมาก อันนี้ขนาดเรามาหน้าร้อนนะเนี่ย ตอนนี้ก็เรากำลังจะขับรถขึ้นดอยนะคะขับรถไปบนภูเลยนะคะตอนนี้เป็นเวลา9โมงแล้วนะคะดูหมอกดูหมอก
9 โมงจริงปะเนี่ย
อันนี้คือ9โมงเช้าแล้วนะคะน้องๆ
9 โมงเป๊ะพอดีเลย
หมอกมันจะหนาอะไรขนาดนี้
หมาเดือดจัด
สวยมากนะคะ
ข้างหน้านี่ไม่ได้ไปแล้ว ไอ้ไบร์ทอย่าตด อย่าตด ท้องมึงดักลึกๆกันนะอย่าตดนะอย่าตดนะกูบอกแล้ว
อันนี้เราก็เห็นครึ่งทางอยู่นะ ดู ยังไม่ถึงเราต้องเดินขึ้นไปอีกนะคะ น้องไบค์ก็มานะคะเพื่อนร่วมทาง ตรงนู้นนะคะก็จะเป็นภูที่เราจะต้องไปยืนไปถึงนั้นตรงโน้นนะคือที่หมายตรงนี้อยู่ ก็จะถึงแล้ว ที่น้องๆเห็นนะคะก็จะเป็น หมอกนะคะทะเลหมอก ถึงแล้วนะคะ